ย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเผชิญกับฝนตกหนักแล้วก็เกิดน้ำท่วมรุนแรงตามมาครับสาเหตุมาจากอะไรไปหาคำตอบพร้อมกันจากพี่ลิซ่าได้เลยครับ
ค่ะมีนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพเนี่ยได้โพสต์ข้อมูลที่น่าสนใจไว้นะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยในฤดูฝนบ้านเราแล้วก็ล่าสุดที่จังหวัดอุทัยธานีนั้นอาจจะเกิดจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเมฆระเบิดหรือว่า cloud burst ก็ได้ค่ะที่ทำให้เกิดฝนตกหนักแบบกระหน่ำเลยนะคะที่เรียกว่า rain bomb นั่นเองมาทำความรู้จักกับปรากฏการณ์นี้กันหน่อยค่ะไปดูภาพเหตุการณ์จริงกันก่อนเลยนะคะที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะวันที่ 19 ตุลาคม 2567 คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีน้ำป่าหลากเข้าท่วมพื้นที่ย่านเศรษฐกิจนะคะของอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีซึ่งก็พูดถึงกันว่าเป็นการเหตุการณ์น้ำท่วมที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในรอบกว่า 50 ปีของจังหวัดเลยค่ะซึ่งทางดร.สนธิ คชวัฒน์นะคะนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมชมรมนักวิชาการสิ่งแวดล้อมไทยก็ออกมาโพสต์ถึงเหตุการณ์นี้นะคะว่ากรณีที่มีฝนตกหนักติดต่อกันนาน 4 ชั่วโมงริมเชิงเขาแล้วก็ทำให้มีน้ำป่าไหลหลากท่วมหนักที่อำเภอบ้านไร่ในครั้งนี้เนี่ยอาจจะเกิดจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเมฆระเบิดหรือ cloud burst จนทำให้มีฝนกระหน่ำหนักนะคะที่เรียกว่า rain bomb ก็เป็นได้ค่ะดังนั้นต้องมารู้จักกับปรากฏการณ์นี้กันหน่อยนะคะเพราะว่าเราจะพบได้มากในประเทศไทยโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนมันเกิดขึ้นได้อย่างไรและเกิดขึ้นบริเวณไหนบ้างนะคะส่วนใหญ่ค่ะจะเกิดในพื้นที่ใกล้เชิงเขาเนื่องจากอากาศบริเวณพื้นดินนะคะและยอดเขาเนี่ยอุณหภูมิค่อนข้างแตกต่างกันมากค่ะอากาศร้อนมวลความกดอากาศต่ำใกล้เชิงเขาเนี่ยพัดขึ้นไปในแนวดิ่งไปยังยอดเขาซึ่งเย็นกว่าอย่างกระทันหันนะคะสภาพอากาศใกล้พื้นโลกเย็นลงอย่างรวดเร็วทำให้ความชื้นสัมผัสสูงขึ้นค่ะรวมตัวกันเป็นเมฆฝนมากขึ้นบวกกับลมแนวราบพัดเมฆที่กระจายมารวมกันอยู่ที่เชิงเขานะคะก็เลยกลายเป็นเมฆก้อนใหญ่ที่มีความชื้นสูงและมวลอากาศเย็นจากมหาสมุทรแผ่นดินใหญ่เนี่ยพัดเข้ามาปะทะกันเกิดเป็นเมฆระเบิดขึ้นค่ะกลั่นตัวเป็นหยดน้ำแล้วก็กลายเป็นฝนตกกระหน่ำลงมาที่เราเรียกกันว่าเรนบอมนั่นเองก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมกระทันหันได้เพราะว่าก็ตกเป็นระยะเวลาค่อนข้างยาวนานต่อเนื่องด้วยนะคะทีนี้โอกาสในการเกิดค่ะจะเกิดขึ้นได้มากน้อยขนาดไหนนะคะสำหรับปรากฏการณ์นี้ Cloud Burst นะคะ เมฆระเบิดและฝนกระหน่ำรุนแรงข้อมูลจากอาจารย์สนธินะคะบอกว่าณปัจจุบันคุณผู้ชมมันมีโอกาสเกิดขึ้นบ่อยขึ้นนะคะเพราะอะไรนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ลักษณะที่มีภูมิประเทศที่แตกต่างกันเช่นภูเขาสูงป่าไม้หนาแน่นหรือว่าแม้แต่ในเมืองที่มีตึกสูงนะคะเพราะว่าอุณหภูมิระหว่างพื้นดินแล้วก็บริเวณจุดที่สูงขึ้นไปเนี่ยมันต่างกันมากและที่2ค่ะปรากฏการณ์นี้ก็จะคาดการณ์ได้ค่อนข้างยากด้วยเพราะอะไร เพราะว่าโลกเราอุณหภูมิเนี่ยมันร้อนขึ้นนะคะ ภาวะโลกร้อนรุนแรงขึ้นอากาศก็แปรปรวนค่ะ น้ำในมหาสมุทรแล้วก็ทะเลต่างๆเนี่ยระเหยขึ้นไปรวมกันเป็นความชื้นอยู่ในอากาศมากกว่าปกติ และสุดท้ายนะคะ ปรากฏการณ์นี้มักจะเกิดขึ้นค่ะในช่วงที่มีร่องมรสุม ความกดอากาศต่ำพัดผ่านแล้วก็ช่วงที่มีมวลอากาศเย็นจากแผ่นดินใหญ่ หรือทะเลมหาสมุทรมาปะทะกันนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนอย่างที่บอกไปนะคะ ปรากฏการณ์นี้ค่ะเมฆระเบิดเราจะพบมากในช่วงฤดูฝนของประเทศไทย นี่ก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะคะ เดือนหน้าพฤศจิกายน ดร.สนธิบอกว่าปรากฏการณ์นี้ค่ะเมฆระเบิดหรือว่าฝนกระหน่ำหนักแล้วก็อาจจะพบได้น้อยลงแล้วนะคะ เพราะว่าเราเริ่มที่จะมีมวลอากาศเย็นจากแผ่นดินใหญ่เนี่ยแผ่ลงมาอย่างประเทศไทยมากขึ้น สิ่งที่เราต้องรับมือต่อจากนี้ค่ะคุณนิวและคุณผู้ชมคืออะไรรู้ไหมคะ
คืออะไรครับ
ก็คือฝุ่นนั่นเองค่ะ ฝุ่น PM 2.5 และมลพิษต่างๆนั่นเองค่ะ
ครับผมขอบคุณครับลิซ่าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ